สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ ในช่อง Monta style นะคะ วันนี้พี่มณฑาจะมารีวิวนะคะ ชุดนี้ค่ะ เป็นผ้าลินิน เก้าสิบห้า นะคะ ทำไมเรียก เก้าสิบห้า เป็นไม่ ข้างๆนี้เป็นอีกลินินหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าลินิน แต่ตรงกลางนี่เป็นผ้าลินิน เก้าสิบห้า เป็นชุดเซ็ต ซึ่งพี่มณฑามองว่ามันสวยมากเลยนะคะ ก็เลยมารีวิวเพื่อนๆดู สิ่งที่สำคัญของลินิน เก้าสิบห้า คือราคาเบาๆค่ะทุกคน ราคาเบาๆนะคะ เซตนี้ดูราคากันก่อนนะคะ เซตนี้ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ เอ่อ แปดร้อยเก้าสิบ เป็นยังไง ได้ยังไง เนื้อผ้าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่มณฑาจะให้ดูใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ ผ้าเนื้อดีค่ะ แล้วก็แบบสวย มีกระเป๋าด้วย แบบนี้ มีแขนพองๆ น่ารัก ผ่าข้างนิดๆนะคะ ผ่าข้างนิดๆ น่ารักแบบนี้นะคะ ข้างหลังเจาะ คอกลม คอกุ้นเก็บ ซึ่งพิมพาชอบนะ คอกุ้นแล้วก็ตลบเก็บข้างในแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ สี่สิบสอง เสื้อตัวนี้จะมี สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แต่กางเกงจะเป็นไซส์เดียวนะคะทุกคน สำหรับความยาวนะคะ ความยาวเสื้อ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ แขน แขนเสื้อยาว สิบสอง นิ้ว สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้แบบใส่สบายๆค่ะ ทุกคนไม่ฟิกอะไรนะคะ ไหล่ตกๆนิดๆนะคะ กระเป๋าด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกางเกงกันนะคะ กางเกงนะคะ เป็นลักษณะขอบแบบนี้นะคะ เป็นเกล็ดชั้นๆนะ เขาทำน่ารักเนาะ ทำน่ารัก ข้างหลังเป็นยางยืดนะคะ ตัวนี้เป็นซิปด้านข้าง เป็นซิปด้านข้างนะคะ ใช้ได้จริงนะคะ มีกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะคะ มีกระเป๋าจริงๆเลยนะคะ นี่กระเป๋านะคะ เป็นขาปลายสอบๆแบบนี้นะคะ เป็นปลายสอบแบบนี้ นี่เป็นลักษณะขาปลายสอบแบบนี้นะคะ สวยงาม ความยาวกางเกงนะคะ ตัวนี้กางเกงยาว สามสิบสาม นิ้วนะคะ ส่วนเอวเป็นยางยืดแบบนี้พี่บุญธรรมมองนะว่าเอ่อมันน่าจะได้สามเอ่อเบอร์ L ก็ยังโอเคนะ เพราะมินทาลองแล้วใส่ได้มินทาใส่เบอร์ L นะคะ L เอ็กซ์ แอล สามสิบสี่ นี่กำลังสวยนะคะ เกินจากนั้นก็ใส่ไม่สวย เล็กกว่านี้ก็จะใส่ไม่สวย สะโพกมันได้ถึง สี่สิบสี่ แต่ว่าพี่มณฑาสะโพกสะโพกจริงๆของพี่มณฑาเองนะ สามสิบแปด นิ้วเอง แต่ใส่ออกมาสวยค่ะ มัน มัน มันก็ balance กันหมดนะคะ ใส่แล้วก็สวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายพี่มณฑามาสำหรับเซตนี้นะคะ ลูกค้าสามารถสั่งเสื้อได้นะคะ คือเสื้อเป็น สี่สิบ สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสี่ ได้ แต่กางเกงจะเป็น free size ไซส์เดียวนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่เบอร์ L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะคะเอ่อเซตนี้ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สนใจสินค้าตัวนี้ก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะคะ รูปทรงเสื้อเหมือนกันนะคะ เสื้อเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่เป็นสีครีมครีมเนื้อครีมครีมนะคะ สีเหมือนกับสี เหมือนสีหาช้างเลยเนาะแต่มันจะเข้มกว่าออกครีมเลยค่ะ ออกครีมกากีกากีไปหน่อยละค่ะ ตัวนี้ก็มีตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ เหมือนกันนะคะ เป็นขนาดเดียวกันกับตัวตะกี้ แต่ที่สำคัญนะคะ กางเกงค่ะ กางเกงจะไม่เหมือนกัน กางเกงทรงนี้น่ารักนะคะ เป็นลักษณะทรงจินนี่นะคะเอ่อสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกางเกงกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ กางเกงก็เป็นลักษณะทรงบอลลูนนะคะ ทุกคนเป็นมีกระเป๋าแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนทรงจินนี่นะคะ เป้ากางเกงประมาณ สามสิบ นิ้วนะคะ เป้ากางเกง สามสิบ นิ้ว ส่วน ขอบปลายตรงนี้นะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วก็ สิบสี่ นิ้วนะคะ รอบ สิบสี่ นิ้ว เอ่อ ความยาว ความยาวก็ ความยาวได้ สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะ ความยาวก็ประมาณ สามสิบสาม นิ้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ส่วนเอวยางยืดรอบพี่มณฑามองว่ายางยืดตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะใส่ได้ในคนที่สะโพกไม่เกิน สี่สิบสอง นะคะ ถึงจะใส่สวย เพราะว่าเกินเกินจาก สี่สิบสอง แล้วใส่ไม่ได้นะคะ เอวอ่ะมันจะดึงได้แค่ สิบสอง นิ้วเท่านั้น ตัวนี้สวยค่ะ เป็นทาลองแล้วชอบนะคะ ชอบแล้วเดี๋ยวจะเอาไปใส่สักตัวหนึ่งนะคะ สวยงามนะคะ ชอบกระเป๋านะคะ ชอบกระเป๋าแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่อะไรแล้วมันก็ไม่ไม่นั่นอ่ะ มันไม่ห้อยอ่ะ ทรงนี้สวยค่ะ ตอบโจทย์นะคะ ใส่เอ่อเป็นลินิน เก้าสิบห้า เหมือนกันนะคะ สำหรับเซตนี้ก็ แปดเก้าศูนย์ นะคะ สนใจทักทายพี่มณฑามานะคะ เดี๋ยวเรามีอีก สองเซตค่ะ สองสีค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันนะคะ ตัวต่อไปเป็นสีชมพูหวานๆนะคะ ตัวนี้เป็นชมพูฝุ่นๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เอ่อ ตัวนี้เป็นลักษณะ ถ้าทุกค้ามองจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นกระโปรงนะคะ มันคือกางเกงกระโปรงนะคะ หรือเขาเรียกว่ากระเปงนะคะ กระเปงนะคะ ดูลักษณะเสื้อแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ ไหลล้ำนะคะ มีไซส์ตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นกระดุมห้าเม็ด แล้วก็ที่สำคัญชายจะโค้งแบบนี้นะคะ สวยแบบนี้เลย เขาทำชายโค้งสวยนะคะ งานละเอียดเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สวยงามนะคะ ผ้าเนื้อดีมากๆ เนี่ย เย็บ เย็บดีอะค่ะทุกคนค่ะ เย็บดีมาก งานสวย เดี๋ยวเรามาดูกางเกงนะคะ กางเกง กางเกงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีกระดุมหนึ่งเม็ด เป็นลักษณะเหมือนกระโปรง แต่จริงๆมันคือกางเกงเขาเรียกกระเปงนะคะ ความยาวก็เท่าๆกันค่ะ ประมาณ สามสอง สามสาม นิ้ว ส่วนเอว ตัวนี้สำคัญนะคะ เล็กที่สุด คือสะโพกต้องไม่เกิน สามสิบแปด และก็ สี่สิบ เพราะว่าไม่มีซิปนะคะ เป็นยางยืดใส่ขึ้นไปเลยนะคะ สวมขึ้นไปเลย เพราะนั้นต้องได้สะโพกนะคะ เอ่ สะโพกต้องไม่เกินสี่สิบ สามแปด สี่สิบนะคะใส่ได้นะคะเซตนี้สวยงามค่ะน่ารักน่ารักนะคะ หรือเอ่อลูกค้ารับไปทั้งชุดแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเอาตัวนี้ไปใส่กับเสื้อยืดน่ารักน่ารักได้อีกนะคะส่วนเสื้อเราก็สามารถไปแมทกับชิ้นอื่นได้นะคะเซตนี้ก็ในราคาเดียวกันค่ะคือแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะสนใจค่ะทักทายพี่มณฑามาได้นะคะอันนี้สวยมากๆนะพี่มณฑามองว่ามันสวยเนาะผ้ามันเนื้อดีมากๆนะคะตัวนี้เป็นผ้าลินินเก้าห้าเหมือนกันค่ะแล้วก็พี่มณฑามีมาสองสีนะคะคือ สี สีฟ้าในในกล้องมันจะอ่อนกว่านะคะสีจริงมันจะเข้มกว่าตัวนี้เสื้อไซส์สี่สิบสี่ลูกค้าทักทายมาได้นะคะเซตนี้เอ่อมันจะมีสี่สิบ สี่สิบ สี่สอง สี่สี่นะคะเอ่อเซตแบบนี้นะคะพี่มณฑาให้ลูกค้าแยกได้นะคะสามารถซื้อแต่เสื้อได้ซื้อแต่กางเกงได้นะคะทุกคนซื้อแต่เสื้อได้ซื้อแต่กางเกงได้นะคะเอ่อแล้วแต่ชอบเลยค่ะตามตามตามใจลูกค้าได้เลยนะคะตัวนี้ ก็สนใจทักทายพี่มณฑามานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่มณฑาก็ เอ่อเอาลินินเก้าห้ามารีวิวเพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับพี่มณฑาในคลิปต่อๆไปนะคะหากชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจช่องพี่มณฑาด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะแล้วอย่าลืมนะคะหากสนใจสินค้าก็ทักไลน์พี่มณฑามานะพี่มณฑาจะปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปค่ะบ๊ายบาย